ไข่เค็มหนูทำเองสูตรสมุนไพรค่ะ ผลิตโดย น้องคาเทีย เด็กหญิงกุลริสาเงินศรีค่ะ วันที่ผลิตวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการแกะไข่เค็มดูกันนะคะ จริงๆเขาให้ไว้ 14 วันค่ะ แต่ว่าคุณย่าชอบทานไข่เค็มที่ไม่เค็มมากค่ะ เราก็เลยจะไว้แค่ 12 วัน เราก็จะมาแกะกันแล้วค่ะ ดินสอพองที่เขาเอามาพอกไข่เค็มไว้ มันจะล้างออกยากมากค่ะ มันจะเปลืองน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามีวิธีการล้างออกง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เราก็เปิดน้ำใส่ภาชนะให้พอท่วมไข่นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณ 1 ช้อนพูนๆค่ะ น้ำส้มสายชูประมาณ 2 ช้อนค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกแทนก็ได้นะคะ เราก็คนให้เกลือละลายแล้วก็เข้ากันกับน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วเราก็เอาไข่ลงไปแช่เลยค่ะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วเรามาล้างไข่กันค่ะ ว้าว ยังไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เนี่ยแค่แช่ทิ้งไว้ เขาก็หลุดออกหมดแล้วค่ะ เนี่ย ไม่ต้องถูเลยค่ะ หลุดออกง่ายๆเลย น้ำดินสอพองนี้เดี๋ยวเราจะนำไปเททิ้งข้างนอกนะคะ เราจะไม่เทลงในท่อนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ท่อเราตันได้ค่ะ ไข่ที่ได้เราก็มาล้างน้ำอีกสักรอบนะคะ จริงๆเขาก็สะอาดแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ล้างแค่นี้เราก็ได้ไข่เค็มไปทำอาหารแล้วค่ะ